กู้เงินรายได้ 15000 ก็กู้ได้ เข้าได้ทุกบัญชีจาก UOB i cash
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สินเชื่อ i-Cash เนี่ยเป็นสินเชื่อจาก UOB ซึ่งมันมีข้อดีอยู่นะ ก็คือเงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทก็สมัครได้แล้ว อนุมัติไวใน 3 วันทำการ เปลี่ยนใจยกเลิกได้ภายใน 7 วัน ไม่มีค่าธรรมเนียม คนละวงเงินกับบัตรกดเงินสด UOB ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าบัตรกดเงินสดวงเงินเต็มเนี่ย เราอาจจะมาใช้ตัวนี้มาช่วยได้เหมือนกัน ไม่ต้องมีบัญชี UOB ก็สามารถสมัครได้ เงินกู้สามารถเข้าได้ทุกบัญชีธนาคารอื่นเลย มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ แต่แนะนำให้สอบถามก่อนจะดีกว่านะ อย่างช่วงนี้โปรโมชั่นก็คือ กู้เงิน i-Cash รับ Central e-Voucher สูงสุด 4,500 บาท ซึ่งตามตารางนี้เลยนะครับ ใครจะกู้เงิน 150,000 300,000 หรือ 450,000 เนี่ย ให้กู้ประมาณนี้เลยนะ เพราะจะได้ voucher ที่คุ้มที่สุด และโปรโมชั่นสำหรับคนเงินเดือน 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้ดอกเบี้ยเงินกู้ 2 เดือนแรกเนี่ย 9.99% เท่านั้น แต่ก็มีข้อแม้นะครับว่าต้องทำงานมาแล้ว 1 ปีถึงจะกู้ได้ มีค่าอากรสแตมป์ 0.05 ของวงเงินกู้ด้วย และถ้าคืนเงินก่อนกำหนด 1 ปีเนี่ยจะโดนค่าปรับนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดชำระครบ 1 ปีเนี่ยก็จะสามารถปิดยอดได้โดยที่ไม่มีค่าปรับนะ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าส่วนนี้ไม่รวมกับการคืนเงินภายใน 7 วันนะสำหรับกติกาการสมัครเนี่ยก็คืออายุ 20 ปีถึง 60 ปี พนักงานประจำเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป อายุงาน 1 ปี โดยเราสามารถกรอกข้อมูลได้ในลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ หรือเราจะเข้าผ่าน UOB Mighty หรือ UOB Line Connect ก็ได้นะ ให้กรอกชื่อนามสกุล หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ อีเมล อาชีพ รายได้ต่อเดือนเท่านั้นเอง ให้กดยอมรับเงื่อนไขและกดตกลงได้เลย เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเองนะครับ ส่วนเรื่องเอกสารและ statement เนี่ย จะมีคนมารับในวันทำการอีกทีหนึ่งนะ ก็จะโทรมานัดอีกทีหนึ่ง อนุมัติภายใน 3 วันทำการ ดอกเบี้ยสูงสุดคือ 25% ต่อปี และสามารถผ่อนได้นานสุดถึง 60 เดือน ขึ้นอยู่กับวงเงินที่กู้ด้วยนะ ก็สำหรับใครที่สนใจเงินกู้และสินเชื่อ และมีเงินเดือนมากกว่า 15,000 บาทขึ้นไปเนี่ย สินเชื่อ i-Cash จาก UOB เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับคลิปอื่นที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้ใน playlist หรือรอดูท้ายคลิปได้เลย ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ ก็จะพยายามมาตอบนะ ยังไงรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย